สวัสดีเรื่องเล่าประจำวัน ผมกลับมาอีกครั้งพร้อมกับวันที่ 18 มกรานะ เดิมๆเลยเหมือนเมื่อวานก็คือแบบเนื้อเรื่องก็อาจจะเปลี่ยนไป แต่คอนเทนต์มันก็คอนเทนต์เดิมอะเนาะก็คือเรื่องเล่าประจำวัน ผมจะลงวันละเรื่องจนกว่าจะถึงมกราที่ 16 ของปี 2022 และนั่นคือจบโปรเจกต์เรื่องเล่าประจำวัน สำหรับวันที่ 18 มกราเนี่ย ผมก็อยากจะ present เมื่อวันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 1896 เครื่องเอ็กซเรย์ของนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรหลายคนได้รับการจัดแสดงอย่างเป็นทางการโดยเฮนรี่ หลุยส์สมิธ โดยในงานวันนี้เฮนรี่ หลุยส์สมิธก็ได้สาธิตเครื่องเอ็กซเรย์ เครื่องเอ็กซเรย์คืออะไร เครื่องเอ็กซเรย์ก็คือเครื่องที่ใช้รังสีเอ็กซเรย์พลังงานต่ำ ถ่ายภาพอวัยวะของผู้ป่วย โดยเอ็กซเรย์ได้ทุกส่วนของร่างกาย เช่นเอ็กซเรย์ปอด เอ็กซเรย์กระดูกแขน ขา เอ็กซเรย์กระดูกสันหลัง เอ็กซเรย์ศีรษะเป็นต้น ซึ่งจะใช้ในการวินิจฉัยเบื้องต้นว่าบริเวณที่ต้องการถ่ายเอ็กซเรย์มีความผิดปกติหรือไม่ โดยสร้างรังสี X จากพลังงานไฟฟ้า โดยเร่งอิเล็กตรอนจากไส้หลอดเอ็กซเรย์ที่ถูกเผาให้ร้อน แล้วให้อิเล็กตรอนเหล่านั้นไปชนเป้าโลหะ ที่มีเลขอะตอมสูงๆ เช่นทังสแตน ทำให้เกิดการเปลี่ยนชั้นพลังงานของโลหะที่ใช้ทำเป็นเป้า และคายพลังออกมา ในรูปแบบรังสี โดยค่าที่ใช้ควบคุมเนี่ยพลังงานของเอ็กซเรย์คือค่า High Voltage ที่ป้อนในหลอดไฟเอ็กซเรย์ก็คือแบบประมาณของรังสีเอ็กซเรย์ที่เกิดขึ้น มันจะกำหนดว่า ค่ากระแสไฟฟ้า ผ่านหลอด แอมแปร์เนี่ย มันจะไปถึงไหนก็คือแล้วแต่ระยะเวลาที่จะปล่อยรังสีนั่นคือ time อะไรเงี้ย ว่าจะปล่อยไปยังไง ส่วนประกอบของเครื่องเอ็กซเรย์ประกอบไปด้วยหลอดเอ็กซเรย์ แหล่งจ่ายไฟ เครื่องควบคุม แล้วก็แกนยึดหลอดก็คือมี 4 อย่าง หรือว่าจะเป็นเตียงก็ได้ในแกนยึดหลอด โดยที่ไทย ก่อนเราจะถ่ายเอ็กซเรย์มันก็มียืนบ้าง มีเข้าไปนอนบ้าง ประมาณนั้นที่เราก็รู้ๆกันในเครื่องเอ็กซเรย์เนาะที่เราเกิดกันทัน ต่อเลยแล้วกัน คือวันนั้นเนี่ยเป็นการแสดงเครื่องเอ็กซเรย์เครื่องแรก โดยมีอุปกรณ์ส่วนใหญ่นั่นคือท่อ แล้วก็ ผมจะเรียกอันนี้นะ คนที่ชื่อเฮนรี่หลุยส์สมิธเป็น H.L. สมิธแล้วกัน H.L. สมิธเนี่ย ได้แสดงต่อผู้คนในวันเนี้ยก็คือวันที่ 18 ปี 1896 อ่ะ ก็คือว่าสิ่งที่เขาแสดงอ่ะ มันก็คือแบบต่อผู้คนในวันที่ 18 เนี่ยก็คือบาดแผลที่ถูกยิงด้วยปืนโดยเครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยเป็นเครื่องประดิษฐ์จากนิโคเทสลา และนักวิทยาศาสตร์อีกหลายคนได้คิดค้นขึ้น และในวันนี้เองก็เป็นการเปิดตัวของเครื่องเอ็กซเรย์อย่างเป็นทางการครั้งแรก เรียกอย่างว่าในยุคนั้นว่าคือเครื่องถ่ายภาพแห่งการแพทย์ ก็คือมันเอ็กซเรย์มันถ่ายภาพอยู่ข้างใน ปัจจุบันเทคโนโลยีเอ็กซเรย์มุ่งเน้นไปที่การตรวจจับสิ่งของขนาดเล็กภายในคน อย่างไรก็ตามในปี 1979 เทคโนโลยีได้หันไปหาเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น นั่นคือช่วงนาซาเนี่ยเปิดตัวจันทราเอ็กซเรย์ ซึ่งใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อถ่ายภาพ อวกาศอันน่าทึ่งคุณจะงงผมมาเรื่อง นาซาได้ไง ก็คือแบบผมอยากจะแบบว่ามันวิวัฒนาการไปอะเครื่องเอ็กซเรย์อันนี้มันก็คือเครื่องเอ็กซเรย์เหมือนกันแต่เอาไว้ถ่ายแบบ นอกโลกพวกดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยก็นาซาก็เอาไปประยุกต์อีกที และที่ยิ่งพัฒนาขึ้นไปกว่านั้นอ่ะมันคือแบบในปี 2016 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้มีการเปิดเผยกล้องที่ใช้เทคโนโลยีเอ็กซเรย์ ด้วยความเร็วสูงเป็นประวัติการถึง 4.5 ล้านเฟรมต่อวินาที เพื่อนำไป สู่มุมมอง HD จับภาพ 24 เฟรมต่อวินาที การประดิษฐ์นี้มันมีจุดมุ่งหมายคือแบบเพื่อให้แสดงแสงสว่าง ใหม่เกี่ยวกับโครงสร้างของสสาร เทคโนโลยีขนาดใหม่อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของภูเขาน้ำแข็ง เมื่อต้องดูว่าเรามาไกลแค่ไหน เมื่อการเอ็กซเรย์ครั้งแรกเปิดตัวในปี เท่าไหร่อะปีเท่าไหร่นะ พูดไปเองลืมเองเฉยเลย ปี 1879นะฮะก็คือแบบ มันเป็นอะไรที่วิวัฒนาการมาถึงขั้นนี้ แล้วผมหวังว่าในอนาคตเนี่ยทุกคนก็ยังคงรอคอยที่จะพบสิ่งใหม่ๆในวิทยาศาสตร์อีก มันเป็นอะไรที่ ผมมาเล่าในประจำวันอะเนาะเกี่ยวกับเรื่องการเอ็กซเรย์อะไรอย่างเงี้ย การค้นพบสิ่งใหม่ๆประจำวันก็เรียบร้อยนะฮะ ว่าวันที่ 18เนี่ยเราได้รู้เรื่องว่าในเรื่องที่เรานั้น ที่ผมอยากจะเล่าหรือไม่ก็ตามถึงจะรู้แล้วหรือไม่แต่ก็ถือว่าผมได้มาเล่าแล้วเนาะว่าวันที่ 18 มกราไม่ว่าจะเป็นเรื่อง everything ทั่วโลกใดไม่ว่าจะมีเป็นล้านเรื่องแต่ผมจะยกมาเรื่องเดียวแล้วก็พูดในเรื่องที่ ผมนั้นอยากจะเล่าแล้วก็อยากจะบอกทุกคนเผื่อทุกคนอยากจะรู้ สวัสดีครับ